มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบ้านหันนะครับ 17:53 นาทีนะครับ มาก่อน 417 นะครับ ขบวน 517 วันนี้ออกหินลับมาตั้งแต่ 9 โมง 2 นาทีนะครับ 9 โมงเช้า ขบวน 517 นี่ใช้ความเร็วไม่มากนะครับ ใช้ความเร็วแค่ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช้ามากนะครับวิ่ง เพราะว่ารถมันหนักนะครับปูน ไปแล้วครับขบวน 517